อยู่ที่ใต้สะพานลอย
ถึงแม้จะแสนจะเหนื่อย
เช้าวันหนึ่งคนพบศพ
ปวดเมื่อยเพียงไหนไม่หวั่น
ที่เมาน้องตาย
เขากอดอมวยคนสวยของพี่
อยู่ที่ใต้สะพานลอย
ยากจังวะ
คนจีนไม่ใช่คนไต้หวันเนี่ย
บ่ายวันหนึ่งหรือเช้าวันหนึ่งนั้นจำไม่ได้
คนไต้หวันเนี่ย โอ้โห
ยังจะสูงอีกเนาะ
โอ้ พี่แม่มก็มี พี่แม่มก็มีเนาะก็มีเนาะ
มี
มี
เฮ้ยอยากชิมอันเนี้ยคนละครึ่งมาหลิน
ไม่เอาอยากกินอันนั้นมากกว่า
อันไหน
เราอ้วนเลย
วันแล้วนะจอย
ไอ้แห้งๆอ่ะ
เราอ้วนเลย
ไม่กินก็ได้ กินทูกัสอย่างเดียวก็ได้
หานี่ไง
ก็ต้องรีบบินไปหาแม่มิชิโกะ
อย่าพูด
อุ๊ย
ที่ญี่ปุ่นโน่น
เขาเรียกว่าอะไรอะขนมเคี้ยว
ขนมเคี้ยวหนึบ
บ้า